นะครับตอนนี้บีมนำอยู่ครับ
โอ้ยบีมนำนะครับเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ไหลลงคอ
ไหลลังวึบลังวึบ
ไหลลงไปเลยบุ๊ก
โบ๊ะโบ๊ะ
โบโบ สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะฮะวันนี้เราอยู่ที่บ้านกันเหมือนเดิมนะวันนี้ผมอยากจะแนะนำร้านหนึ่งคือร้านปองไข่ดูเนี่ยเขาจะส่งอาหารมาให้ผมทานเขาบอกว่ามีทั้งปูไข่ดองทั้งของทะเลสดๆมีทั้งกุ้งแม่น้ำกุ้งเผาระหว่างที่รอเขามาส่งนะครับเราก็มีเกมมาเล่นหน่อยไหมถ้าเราซื้อทาโร่มาสมัยก่อนใช่ไหมมันเป็นทาโร่แบบเป็นซองๆแล้วเราเอามาผูกติดกันอะทั้งซองแล้วดูว่ายาวแค่ไหนแล้วก็แบบกินไปเลยอะเล่นกันหน่อยไหม
อ่า แล้วพี่นั่งผูกยังอ่ะ
ไม่ต้องผูกเลยนี่ให้ดูอะไรหน่อยนี่ครับผมทาโร่เขาออกแบบใหม่มานะครับมีสองรสชาตินะครับรสเข้มข้นและรสบาร์บีคิวนะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะแบบยาวสองเมตรโดยที่ไม่ต้องผูกเลยแล้วกินไม่เลอะมือด้วย
พี่ เป็นยังไงอ่ะอยากเห็นอยากเห็นของจริง
อยากเห็นของจริงใช่ไหมไม่ยากเดี๋ยวแกะให้ดู เห็นไหมครับมันจะเป็นโลแบบนี้ต่อมาเรียบร้อยแล้วเห็นป่ะแล้วก็มีวิธีกินอยู่ข้างหลัง
อ่า
ลองไหมบีมแข่งกันเลยดีกว่าถ้าวันนี้บีมชนะพี่ได้พี่ให้เซตทาโร่หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวให้เมนูพิเศษจากปองไข่ดูด้วยให้ไปกินคนเดียวเลย
เฮ้ยมาเลยดีป่ะ
อามาบีมมา <laughs> ยังยังยังอ๋อ ฉีกแบบไทยอินด้วย
อ้าว
พอกูเลยแหมเอาเอาไหมฉีกฉีก
เริ่มเมื่อไหร่อ่ะพี่
ฮะ
เริ่มเริ่มตอนเรา
เราเราเอาเอาปลายออกมา
ห้าม
ห้ามห้ามใช้มือนะมันจะมีแกนตรงโลอยู่เอายัง
มา
อ่ะกัดไว้กัดไว้
เอาก่อนไว้ก่อนนะเอายัง
สอง
อ่ะ
ยืนนี่ยืนยืนได้ยืนยืน ก่อนนะชนะพี่พีได้เอาไปเลยนะ
อือ
นะครับตอนนี้บีมนำอยู่ครับ
โอ้ยบีมนำนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คุณพีทตามอยู่
เอ้ย
ฮึบ
บับบับบีมบับแล้ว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  อ้าว
บีมจะก้มทำไม
เคี้ยวหมดปากนะครับเคี้ยวหมดปากถือว่าชนะนะ
เดี๋ยวหมดปากนะครับเดี๋ยวหมดปากนะ หมดแล้วอ้าปากเลยครับหมดแล้วอ้าปากเลย
โอ้ยยังยังยังคือเหมือนอยากได้กิฟต์เน็ตทาโร่กับกินปองไข่ดูแหละ
เหมือนเราแบบ
น้องอาปากอาปากอาปากโอ้มาเหมือนกัน เห็นป่ะพี่บอกแล้วว่า
น่าจะมาแล้วมั้งเออ
ไปรับหน่อยบอกแล้วว่าคนที่กินอะไรก็แต่อย่างพี่พี่บอกแล้วไม่จำเป็นต้องชนะ
อ่า เอาผมจำเป็นนะเนี่ยเอาผมจำเป็นนะเนี่ย
อยากได้กินเซตทาโร่ด้วยแล้วก็อยากกินปองไข่ดูด้วยที่ให้
ใช่ อันนั้นน่าจะหลัก
เนอะใช่ไหมนะเดี๋ยวลองปองไข่ดูมาฮะ มาแล้วครับผมปองไข่ดูนะฮะมาเต็มนะครับขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะครับผมสำหรับปองไข่ดูนะที่อุตส่าห์ส่งของอร่อยๆน่ากินอย่างเงี้ยมาให้ลองรับประทานดูนะครับผมด้วยสถานการณ์ตอนนี้ใครๆก็สั่งอะไรมาทานที่บ้านกันนะครับแล้วมาดูดีกว่าว่าปองไข่ดูมีอะไรบ้างนะครับที่ผมเห็นตรงนี้นะครับมีปูไข่ดอง กุ้งแช่น้ำปลากั้งแช่น้ำปลามีหอยนางรม
ยา
อันนี้ดูหน่อยดิโอ้ยเฮ้ยกุ้งเผาว่ะนี่เขาแยกมันอะไรมาให้ด้วยนะครับไปเทใส่กุ้งนะครับมีหอยเชลล์ นี่หอย
หอยลดราคา
ตอนนี้หอยเซลล์ นี่ให้ดูให้ดู น่ากินป่ะแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาปูนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปูโอ้โห น่ากินนะ อันนี้เป็นปลา
โอ้
อย่างนี้ต้องมีข้าวสวยร้อนๆเนาะขอบคุณนะครับอันนี้เขาก็มีส่ง Delivery นะครับลองสั่งไปดูนะครับเอายังไงมาบีมก่อนเลยอ่ามามามา
ขอบคุณครับ
เอาส่วนตัวชอบอะไรชอบอะไร
ขอหอย
ทำไมถึงชอบกินหอยนางรม
ชอบ
เออ
เออ
เออก็คนมันชอบอ่ะ
อ่ะกู
ชอบ
กูขอโทษ
ครับ
เอาไป
อ่าอ่าอ่าอันนี้ให้บีม
โอ้ย
อ่ะอย่างมามามาเอามาครับเรามาลองกินกันก่อนเลยนะครับอันนี้ระหว่างรอข้าวสุกผมลองขนมจีนน้ำยาปูก่อนเลยฮะนี่ครับผม เรามาโซยกัน นี่โอ
โอ้ยพี่เจเอาข้าวมาให้ป๊าป๊า
้ยพี่เจลข้าวมาให้ปลาด้วยอ่ะ อ่าผมให้ดู ดู วิ กินแล้วนะครับ ปากเลอะขอโทษด้วยนะครับ เข้มข้นมากเผ็ดนำแต่อร่อยมาก
ได้อย่างแรก
ต่อข้าวสวยมาแล้ว มา
คนอื่นเขากินเป็นจาน อันนี้กินเป็นเรือเลย
อ่าเรามาลองปูไข่ดองกันดีกว่า อันนี้เขากินกับน้ำจิ้มซีอู๊ดใช่ไหม
ซีฟู้ด
อ๋อขอบคุณครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
ลองแกะออกมาแล้ว ลองแกะลองชิม
ปูครับ เหมือนเป็นน้ำพริกไข่ปู อันเรามากินอันนี้ดีกว่าเรียก damage กันดีกว่าครับใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ที่สุดว่ะ ดีพอน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแบบรสชาติแบบเปรี้ยวหวานเค็มกำลังพอดีแต่ไม่เผ็ดเกินไปนะฮะ อืมโอ้ยสุดยอดป่ะ เรามาลองกุ้งแช่น้ำปลากันบ้างนะครับ กุ้งตัวใหญ่อยู่นะ
ใจไป อยากร้องเพลงนี้มากเลย
อันนี้เรากินกับข้าวมั่งดิ เรามาดูเมนูต่อไปมีอะไรบ้างอันนี้มีกั้งว้าว ถ้าอยากจะรู้เป็นไงลองสั่งมาดูกันนะฮะ เอางี้ได้ไหมเราแค่มาชิมได้ไหมอันนี้อันนี้เอาไปให้แม่ทานได้ไหมปูไข่ดอง
เอาไปให้แม่นะ
อืม มาเรามากินนี่กันดีกว่าอันนี้เป็นปลาทอดครับผมปลาทอดน้ำปลาครับผมมาขอลองชิมปลาทอดน้ำปลาหน่อยครับผม อืมอืม อืม อันนี้แบ่ง ให้ในบ้านกินกัน เรามาดูอันนี้ดีกว่า โอ้ กูอยากให้เห็นดูหน้าไอ้บีมากอินเสิร์ตแบบ มันจะละมุนขึ้นด้วยนะว่าดองน้ำปลาเด็ดแล้วนะครับพอนึ่งแล้วเด็ดขึ้นอีกอ่ะ นี่เรามากินกับข้าวบ้าง
หอยเหลือกล่องหนึ่งแรกได้ไหม
<laughs> แลกอะไร
แลกกับปู
<laughs> ใช่คือเทปนี้จะบอกว่าแบบ damage แรงจริงๆนะต้องสั่งอ่ะ ดูไข่แบบอืม ดูเออดูไข่ตรงนี้ครับ ให้ดูไข่ตรงนี้ฮะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนเราต้องให้ทุกคนได้กินนะครับอันนี้เป็นเหมือนกันปูเหมือนกันอันนี้เป็นกุ้ง อันนี้เป็นกุ้ง นี่ครับเดี๋ยวผมล้อก่อนนะล้อก่อนดึง มาครับหอยเชลล์นะครับ เห็นไหมครับ
ไหน
เปิดแล้วครับ อันนี้เหมือนผัดเนยกระเทียมลองครับ อันนี้จะหวานหวานเค็มๆนะส่วนตัวพี่อ่ะพี่ว่าดีนะ อ่ะแล้วเก็บไว้ให้คนอื่นกินบ้างนะเหลืออีกฝาหนึ่ง
นางรม
อาหารทั้งหมดตัวนี้นะครับของปุกปองไข่ดูนะครับผมก็จะเอาให้คนที่บ้านผมทานด้วยแล้วช่วงนี้จริงๆแล้วว่าผมก็อยากจะเสนออะไรที่ทานที่บ้านได้นะดูแล้วก็เรียก damage นะสำหรับคนที่อยากจะสั่งมาลองทานดูเนี่ยฮะลองสั่งได้นะครับมีส่งตาม Delivery นะไม่ต้องไปกินถึงที่ร้านเรามาฟินกับคนในบ้านก็ได้นะฮะแต่อย่างสุดท้ายวันนี้บีม
ครับพี่
บีมจะต้องมาแล้วว่ะเดี๋ยวรอเราถ่ายเทปนี้เสร็จเดี๋ยวพี่จะเข้าไปนั่งกินต่อ อ่ะ
อ๋อ
แต่รางวัลวันนี้ที่บีมได้นะบีมได้ gift set จากทาโร่ทั้งหมดไปพี่ให้แต่บีมมากินหอยเลย
ให้ผมกินโชว์เหรอ
ใช่
มันจะน่ากินนะ
เออ น่ากินบีมต้องลองกินเลยมาบีมอันนี้บีมได้รับรางวัล <laughs> รับรางวัลเป็น เป็นหอยนางรมสุดโปรดของบีม ไหนไหนดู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  damage
จับตาดูจับตาดู
<laughs> จับ อุ้ยหอยทั้งหมดเดียว ไม่ใช่เปลือกเปลือกแม่เปลือกเบาด้วย
อ๋อ เอ้ยอยากดู
นี่ ป่าที่มันที่มันเล่นมุกมันเพราะมันแกะไม่ออก
แกะไม่ออก อืม
นี่ใส่ใส่ใส่พวกนี้หน่อยมีหอมเจียวหอมเจียว นี่นี่แคะทำให้สวยๆมีพริกเผาเดี๋ยวพี่เปิดให้พี่ดูแลด้วยอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ โอ้ย เฮ้ยตัวเดียวมันเป็นขนาดนี้เลยวะ
ตัวลอย
อ๋ออีกตัวไหมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งรางวัลตะกี้ได้สองตัวไม่เหรอ
ฮะ
อีกตัวหนึ่งเอามา
เก็บไว้แลกกูไง
เก็บไปแลกโอ้โอ้อามามามาเอาไว้ตรงนี้
อันนี้ผมอยากกินในฝา
อ่ากินในฝากินในฝาด้วย โอ้ย
ไหลลงคอ
ไหลลังวุบลังวุบ
ไหลลงไปเลยบุ๊บ
โบ๊ะโบ๊ะ
โบโบยังไงก็ช่วงนี้นะครับอยู่บ้านนะครับเออหาอะไรทานที่บ้านก็อย่าลืมนะครับกินร้อนช้อนเราล้างมือนะครับดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมบอกเลยจริงๆว่าตอนนี้เป็นห่วง คนทางบ้านใช่สถานการณ์ตอนนี้ก็นะครับอยากให้ดูแลกันตัวเองดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับอันนี้ด้วยความห่วงใยจากพีแหลกจริงๆนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมนะจะปิดเทปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานทั้งหมดนะกินได้เลยที่เหลือเมื่อกี้นะครับผมอ่าไปทีมงานไปกินได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไป
สถานการณ์ ครับ
เข้าไป follow ที่เพจ Facebook Eat Laek กันด้วยนะครับ และ ไอ จี ส่วนตัวของผมที่ พีท underscore eat underscore แหลกครับผมฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะฮะ เทปนี้นะครับผมใครอยากกินก็ ลองสั่งดูนะครับ ฝากด้วยครับผมไปแล้วครับผมอ่ะทีมงานไปกินเลยเร็ว